วันนี้จ้ะมาร่วมงานครบรอบ19ปีสยามพารากอนเป็นไงบ้าง
สวัสดี ค่ะก็ดีใจมากค่ะทางเดินก็คือยาวมากวันนี้เรียกได้ว่าเดินครบทุกมุมของสยามพารากอนเลยนะคะก็ดีใจค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานครบรอบ 19 ปีสยามพารากอนนะคะแฟนๆก็มากันเยอะมากยังไงก็ช่วงสิ้นปีแบบนี้อยากจะพาคนรักพาครอบครัวมา พักผ่อนนะคะมาเดินเที่ยวหาอะไรทานมีช่วงเวลาดีๆก็แวะมาที่สยามพารากอนกันได้
ปกติมาช็อปบ่อย
จริงๆเรา
ไฟเพียบเลยอะไรนะคะ
ไหมอ่ะ มาช็อปบ่อยไหม
ที่ไป
ที่นี่เหรอบ่อยเพราะว่าหนูจัดรายการอยู่สยามเซ็นเตอร์ไงข้ามเสร็จแบบว่าหนูก็จะข้ามมานี่มาแบบกินข้าวอะไรอย่างงี้มากินข้าวมาเดิน
เราเป็นสายช็อปอยู่แล้ว
ใส่ช็อปยิ่งแบบปลายปีแบบนี้งานส่งงานเซลล์แล้วก็ไม่ควรพลาดนะคะ
ไม่เหงาเหรอคะที่นี่
ไม่เหงานะคะก็เดินได้ชิลๆหนูชอบเดินคนเดียวอยู่แล้ว
อวยพรหน่อยลูกกันหน่อยค่ะ9
อวยพรหน่อยอวยพร
ขวบ
ค่ะก็ขออวยพรนะคะให้กับสยามพารากอนครบรอบ 19 ปีนะคะก็ขอให้เป็นสถานที่ที่คอยมอบความสุขนะคะให้กับคนไทยไปนานๆเลยใครที่อยากมีความสุขก็ต้องแวะมาที่สยามพารากอนนะคะ ค่ะ
ขออนุญาตถามเรื่อง
ค่ะ
แม่หยัวที่จบไปเนาะเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการวางยาสลบแมว
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะเรา อยู่ในฉากนั้นด้วย
ค่ะ
พอมีเรื่องราวพวกนี้เกิดขึ้นเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
ส่วนตัวเฟิร์นที่เป็น ในฐานะนักแสดงซีรีส์เรื่องแม่หยัวก็มีความรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นอยู่แล้วอะค่ะซึ่งตัวเฟิร์นก็ได้ออกมา พูดแล้วก็ออกมาแถลงในส่วนของตัวเองเนี่ยผ่านทางโซเชียลมีเดียของตัวเองไปแล้วนะคะในจุดนี้เฟิร์นว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะคะมันก็จะเป็นบทเรียนให้กับทีมงานแล้วก็คนทำงานที่อยู่ตรงนี้ให้ต้อง ระมัดระวังแล้วก็เขาเรียกว่ายังไงดีแบบ ก็ต้องเรียนรู้จากบทเรียนที่มันเกิดขึ้นกับข้อผิดพลาดที่มันได้เกิดขึ้นนะคะเฟิร์นว่ามันก็ ตอนนี้มันก็น่าจะอยู่ในขั้นตอนของ สิ่งที่มันต้องดำเนินต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อย่างภาพที่ออกมาในซีรีส์เองอะค่ะเฟิร์นตกใจกับเหตุการณ์นั้นเหมือนกันไหมคะ
ตกใจค่ะตกใจก็คือเป็นไปตามอย่างที่เฟิร์นได้แถลงไว้ในโซเชียลมีเดียของตัวเองเลยค่ะ
จริงๆจริงๆแล้วก็บอกว่าเรื่องมันเกิดเพราะว่าการที่นักแสดงออกมาตอบรับว่ามันคือการวางยา มันเลยทำให้แบบเรื่องมันบูมขึ้นมาอีกอะไรอย่างเงี้ย
เฟิร์นว่าตรงนี้เฟิร์นขอไม่ออกความคิดเห็นในเรื่องที่มันผ่านไปแล้วก็แล้วกันนะคะเพราะสุดท้ายแล้วมันก็เฟิร์นว่าเรื่องนี้ มันมีคำตอบแล้วก็ทุกคนก็ได้รับบทเรียนจากสิ่งนี้ไปเป็นเรียบร้อยแล้วอะค่ะ
จริงๆในกระบวนการทำงานพวกเราทราบนะคะว่าอันไหนมันได้อันไหนไม่ได้อันไหนทำได้อันไหนทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หมายถึง
หมายถึงการวางยาทำได้ไหมหรือการอะไรยังไงทำได้ไหมตัวนักแสดงทราบกันไหม
ตัวนักแสดงไม่ทราบอยู่แล้วค่ะอันนี้เฟิร์นต้องขอตอบตรงว่าตัวนักแสดงไม่ได้ทราบในเรื่องของกระบวนการดังกล่าวอยู่แล้วนะคะคือจริงๆต้องบอกว่าไงคือต้องบอกว่าคือในส่วนของการทำงานนะคะมัน นักแสดงก็มีหน้าที่มาแสดงรับรู้ในเท่าที่ตัวเองในสโคปงานของตัวเองนะคะส่วนในเรื่องอื่นๆอ่ะมันก็เป็นเรื่องการจัดการของทีมงานนะคะ
อย่างที่คุณก็มองว่าเป็นการทารุณกรรมสัตว์ ตรงนี้เฟิร์นมองว่ายังไงบ้าง
คือเฟิร์นมองว่ามันก็เป็นภาพที่สะเทือนใจนะคะส่วนตัวเฟิร์นก็มีความรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นอยู่แล้วอะค่ะแล้วก็ เฟิร์นคิดว่าไม่ได้มีใครอยากให้เกิดสิ่งขึ้นตัวเฟิร์นเองก็ไม่ได้รู้สึกสบายใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น
เพราะว่ามันก็จะมีบางความคิดเห็นนะคะว่าเอ๊ะทำไมไม่มีการห้ามกันเบรกกันหรือว่าแบบบอกกันแม้กระทั่งนักแสดงค่ะว่าแบบเอ้ยมันไม่ควรทำนะอะไรอย่างเงี้ยณตอ็นที่ถ่ายทำอะนะ
ค่ะก อย่าง ค่ะก็อย่างที่เฟิร์นแจ้งไปอะค่ะ <coughs> ขอโทษค่ะอย่างที่เฟิร์นแจ้งไปอะนะคะในแถลงการในแถลงการของเฟิร์นนะคะคือมันก็เป็นไปตามนั้นเลยว่าเราในฐานะนักแสดงอะค่ะเราไม่ได้รับรู้ในส่วนตรงนี้จริงๆ
อย่างทางผู้จัดต่างๆเองเขาก็บอกว่าจะไม่มีการนำสัตว์จริงมาใช้ในการแสดงอีกแล้วอย่างเงี้ยค่ะในฐานะแสดงเองรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ
คือเฟิร์น
ที่ คนแบบ
ค่ะ
ฟังหน่อย
คือเฟิร์นมองว่ามันเป็นเรื่องดีนะคะที่เราเองก็จะได้ เขาเรียกว่าให้การทำงานมันถูกต้องค่ะแล้วก็ไม่กระทบกับสิ่งมีชีวิตที่เขาก็มีชีวิตมี ค่าในตัวเขาเหมือนกันถึงแม้ว่าเขาอาจจะพูดไม่ได้เหมือนเราอะนะคะเฟิร์นว่ามันก็เป็นการ ทำในสิ่งที่มันถูกต้องแล้วก็ควรทำมันจะได้เป็น เหมือนเขาเรียกเป็นระเบียบที่มันควรจะที่มันจะทำให้ การทำงานมันพัฒนาขึ้นไปในทางที่มันถูกต้อง
คือมองว่าใช้ CG ก็ได้เนาะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ค่ะเฟิร์นว่ามันไม่ควรทำอะไรที่มันส่งผลกระทบต่อใครทางนั้นก็ตาม
เฟิร์นน่าจะค่อนข้างเครียดกับข่าวที่เกิดขึ้นใช่ไหม
เครียดค่ะก็ต้องยอมรับว่ามันก็กระทบมากๆพอสมควรในเรื่องของจิตใจอะค่ะเพราะว่าเราก็ นั่นแหละค่ะแต่ว่า หนูก็เข้าใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ได้คุยกับพี่สันบ้างไหมคะ
ค่ะ
พี่สันเครียด ขนาดไหนบ้าง
หนูขอไม่ตอบในส่วนนี้แล้วกันนะคะแต่ว่าก็ ค่ะมันก็เป็นไปตามอย่างที่ทุกคนเห็น
กับนักแสดงเองที่เป็นแบบด่านหน้าในการที่ต้องรับมือกับเรื่องอะไรแบบนี้พูดคุยกันยังไงบ้าง
เราก็ให้กำลังใจกันค่ะว่า คือทุกคนเข้าใจกับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นอยู่แล้วอะค่ะแล้วคนก็ รู้ว่ามี คนส่วนใหญ่ก็เข้าใจว่าตัวนักแสดงเองก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง กับสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกขอบคุณค่ะสำหรับคนที่เข้าใจในจุดนี้
ส่วนคนที่ก็ยังไม่มีความไม่เข้าใจอ่ะเนาะอย่างเงี้ยเราอยากจะบอกอะไรกับเขาอีกครั้งหนึ่งไหมคะ
ไม่ละค่ะหนูว่าเรื่องมันผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วอย่างที่หนูบอกว่าทุกคนก็ได้รับบทเรียนกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปเรียบร้อยแล้วอะค่ะก็ถ้าจะมีอะไรก็คงต้องขอบคุณแฟนๆขอบคุณคนที่เข้าใจแล้วก็ไม่ได้ ส่งข้อความอะไรที่มันไม่ดีหรือว่าทำร้ายจิตใจเรามามากกว่า
อย่างดาวิกาเองเขาตัดสินใจในการฟ้อง อย่างเฟิร์นเองล่ะตรงนี้มันถึงขั้นนั้นบ้างไหมอ่ะ
ก็มีนะคะ มีหมายถึงว่ามันก็มีข้อความที่เข้ามาในลักษณะที่เฟิร์นสามารถ
ฟ้อง
ทำได้เหมือนกันแต่ว่าในส่วนนี้เฟิร์นแค่รู้สึกว่า เราแค่ไม่อยาก
ไม่อยากฟ้องอ่ะ
มี ไม่อยากเหนื่อยกับอะไรแบบนี้ค่ะคือในส่วนของพี่ใหม่ก็เป็นส่วนของพี่ใหม่เนาะแล้วเฟิร์นว่าในเคสของพี่ใหม่มันก็ เขาเรียกว่าอะไรมันก็ลุกลามไปไกลด้วยอะค่ะใช่แต่ในส่วนของเฟิร์นมันก็แค่รู้สึกว่าเฟิร์นอยากให้มันจบที่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ตอนนี้ยังมีคอมเมนต์อะไร
ไม่มีแล้วค่ะ
รุนแรงมาถึงเราบ้างไหมคะ
ไม่มีแล้วค่ะใช่
ไอตอนที่มันแรงมันแรงขนาดไหน
มีร้องไห้มีน้ำตากับคอมเมนต์หรือว่า feedback บ้างไหมคะ
มี ก็แรงขนาดที่พี่คิดว่าจะแรงได้ขนาดไหนก็แรงได้ขนาดนั้น
ทำได้ ทำงานมาไม่เคยเจอเท่านี้
หนูว่าก็หนักที่สุดเท่าที่หนูเคยเจอ
ค่ะอีกเรื่องหนึ่งเรื่อง กับใหม่ดาวิกาหลายคนก็จิ้นกันนะคะ
ยังไงคะจริงเหลือเกิน
อ๋อ
ยูริ
ค่ะ อ๋อค่ะก็ขอบคุณค่ะต่อขอบคุณที่ชื่นชอบใน
คู่ล่าสุด
การแสดงของเราทั้งสองคนนะคะแต่อย่างที่บอกค่ะว่า จริงๆคนก็เคยมีโอกาสได้พูดไปแล้วว่าซีรีส์เรื่องแม่หยัวเราไม่ได้ทำซีรีส์ยูริค่ะ นะคะแต่ว่าตัวละครของตันหยงอะค่ะมันเป็นตัวละครที่ เป็นไม่เหมือนคนเป็นไม่เหมือนกับคนอื่นมากกว่าเป็นตัวละครที่อ่ะโอเคเป็น LGBT เนาะเป็นชอบผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่สอดแทรกเข้ามาในเรื่องนี้แต่เราไม่ได้แบบว่าจะมาเป็นซีรีส์อย่างอื่นนะคะมันก็ยังคือถ้าคนได้ติดตามจริงๆหรือว่าได้ดูจริงๆก็จะเห็นเนื้อเรื่องว่ามันก็ยังคงเป็นพูดถึงเกมการเมืองเนาะการวางแผนการชิงอำนาจกันอยู่ดีอะค่ะใช่
ใช่ อย่างภาพล่าสุดที่เป็นภาพถ่ายกับใหม่
ค่ะ
อันนั้นคือการถ่ายอะไรคะเป็นโปรเจกต์อะไรเนี่ย
เราคือด้วยความที่คนก็ พี่ก้าวก็ดูเราทั้งสองคนค่ะเราก็สนิทกันจากเรื่องนี้ด้วยเราก็เลยถ่ายรูปออกมาแล้วก็ตอนนี้เราก็มี fan meeting project ด้วยอะค่ะใช่ก็เป็นงานที่จะเกิดขึ้นวันอาทิตย์นี้วันที่8ใช่
อาทิตย์ที่ผ่านนี่เหรอ
ใช่ค่ะคือเกิดขึ้นเร็วมากคือเราอยากทำขอบคุณจัดมาเพื่อขอบคุณแฟนๆที่รักในตัวเฟิร์นแล้วก็รักในตัวพี่ใหม่แล้วก็ชื่นชอบในผลงานของเราทั้งสอง
เสิร์ฟ moment ต่อเลยไหมคะ
มันคงไม่ได้แบบว่า moment อะไรขนาดนั้นนะคะจริงอย่างที่บอกว่างานนี้เราก็ทำเพื่อขอบคุณแฟนๆจริงๆจัดที่
จัดที่ไหนคะ
Lido Connect ค่ะวันที่ 8 ธันวาคมนี้ค่ะ
เป็นลักษณะอะไรคะขายบัตรไหมหรือว่ายังไงโชว์ขายบัตร
ขายบัตรค่ะขายบัตรตอนนี้ก็หมด แถว VIP เนี่ยหมดเรียบร้อยแล้วค่ะใช่
รอบนี้กี่ที่นั่งอ่ะเฟิร์น
เราจัดรอบนี้แบบเล็กๆอบอุ่นอบอุ่นค่ะประมาณ300นิดๆน่ารัก
เล็ก
ซึ่งบัตร
น่ารัก
กูเอาไปแล้ว
สำหรับ VIP โซเอาไปแล้วก็ตอนนี้ไปเกินกว่าครึ่งแล้วค่ะใช่ใช่ก็เหลืออยู่บ้าง
ซื้อได้ตอนนี้ซื้อ
ซื้อได้ค่ะผ่าน
ผ่านช่องทางไหนพูดดิ
<laughs> ได้เลยใช่ไหมคะ
ได้เลยได้เลย
ผ่านทาง Ticketmelon ค่ะใช่ค่ะ
แต่จะมีเวลาเนาะจะมีเวลาแบบฝึกซ้อม
ค่ะ ยังมีเวลาอยู่ก็ ช่วงนี้หนูก็ซ้อมทุกวันเลยค่ะใช่ตื่นเต้นมากค่ะเป็นครั้งแรกที่เราก็จะได้แบบมีโชว์มีอะไรแบบนี้ให้กับแฟนๆเลย
มีเซอร์ไพรส์แน่นอน
แน่นอนค่ะ จัดเต็มค่ะจัดเต็ม
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ